สวัสดีค่ะ หมิงสิริพรก้อนคำตันค่ะ เป็นคนจังหวัดนครพนมค่ะ แต่ว่าเป็นตัวแทนของภาคใต้ค่ะ ค่ะหมิงเป็นคนที่รักเสียงเพลงค่ะ ชอบร้องเพลงแล้วก็ชอบให้คนรอบข้างเขามีความสุขค่ะ ถึงเราจะมีทุกข์แต่ว่าเราต้องเก็บไว้เพื่อที่คนรอบข้างมีความสุขเราก็จะได้มีความสุขตามเข้าไปค่ะ
เมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกัน เมื่อไร
เลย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 
เอาไปไหน
จะเข้าใจ
เลย
ได้ไหม คนดี ช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม
แล้วก็อยากจะฝากถึงคนทางบ้านไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคใต้ภาคเหนือภาคกลางนะคะ หรือว่าคนไทยทั่วโลกเลยที่ดูอยู่ที่ต่างประเทศ ก็สามารถโหวตกันเข้ามาได้ค่ะ ขอกำลังแรงใจเชียร์น้องหมิง คนงามมาจากจังหวัดนครพนมคนนี้ด้วยนะคะ